ผักจิ้มน้ำจิ้มก็ฟินมากเลยนะคะ วันนี้ได้ฟินเลมาด้วยค่ะ ทานเองขออนุญาตใช้มือนะคะ ผักในสวนของเราไม่มีนะคะ ตอนนี้เราซื้อเอา วันนี้ได้ฟินเลมาด้วยค่ะ โอ้ยเพื่อนๆดู ถ้าใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยยิ่งอร่อยเลยนะคะ โอ้ยเพื่อนๆดู ถ้าใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยยิ่งอร่อยเลยนะคะ เป็นกรีนโอ๊กนะคะ ใส่กิมจิเข้าไปนิดนึงค่ะ เข้าปากคำใหญ่ๆเลยแหละ ผักจิ้มน้ำจิ้มก็ฟินมากเลยนะคะ วันนี้ได้ฟินเลมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้ ทานเองขออนุญาตใช้มือนะคะ โอ้ยเพื่อนๆดู ถ้าใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยยิ่งอร่อยเลยนะคะ เป็นเมนูวันหยุดที่ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ได้ฟินเลมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้ อร่อยสุดๆไปเลยนะคะ แถมเราได้ทานผักด้วยนะคะ กิมจิก็เป็นผักเหมือนกันนะคะ เพิ่มรสชาติเนาะ ทานเองขออนุญาตใช้มือนะคะ ผักจิ้มน้ำจิ้มก็ฟินมากเลยนะคะ แค่ผักจิ้มกับ น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยแล้วค่ะ แค่ผักจิ้มกับ น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยแล้วค่ะ ผักในสวนของเราไม่มีนะคะ ตอนนี้เราซื้อเอา จีนแล้วค่ะ เวลาที่เราห่อผักเนี่ย เราจะใส่หมูใส่ขนมจีนหรือว่าใส่กิมจิไปก็ได้ แค่ผักจิ้มกับ น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยแล้วค่ะ
จิ้มแจ่วลงไปเลยค่ะ ฟินๆเลยนะคะเนี่ย
นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บมากเลยค่ะ ใส่กิมจิเข้าไปด้วยโอ้ยคำใหญ่ๆเลยค่ะ ทานเองขออนุญาตใช้มือนะคะ ผักในสวนของเราไม่มีนะคะ ตอนนี้เราซื้อเอา นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้
เรากินเองเนาะเราขออนุญาตใช้มือนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็จะบอกว่าวันนี้มีกิมจิด้วยนะคะห่อผักสลัดค่ะกับหมูย่างของเรานะคะ จิ้มน้ำเป็นกรีนโอ๊กนะคะ
ใส่กิมจิเข้าไปนิดนึงค่ะ เข้าปากคำใหญ่ๆเลยแหละ
สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้เราขอเสนอเมนูหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วทานคู่กับผักสลัดนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้เราอยู่หลังบ้านนะคะ
เป็นเมนูวันหยุดที่ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้เราขอเสนอเมนูหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วทานคู่กับผักสลัดนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้เราอยู่หลังบ้านนะคะ
ผักในสวนของเราไม่มีนะคะ ตอนนี้เราซื้อเอา นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้
เรากินเองเนาะเราขออนุญาตใช้มือนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็จะบอกว่าวันนี้มีกิมจิด้วยนะคะห่อผักสลัดค่ะกับหมูย่างของเรานะคะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วลงไปเลยค่ะ ฟินๆเลยนะคะเนี่ย
เป็นเมนูวันหยุดที่ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยนะคะแถมเราได้ทานผักด้วยนะคะกิมจิก็เป็นผักเหมือนกันนะคะเพิ่มรสชาติเนาะ
เป็นกรีนโอ๊กนะคะ
ใส่กิมจิเข้าไปนิดนึงค่ะ เข้าปากคำใหญ่ๆเลยแหละ
อืม
จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บมากเลยค่ะ ใส่กิมจิเข้าไปด้วยโอ้ยคำใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย อร่อยสุดๆไปเลยนะคะแถมเราได้ทานผักด้วยนะคะกิมจิก็เป็นผักเหมือนกันนะคะเพิ่มรสชาติเนาะ นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้ วันนี้ได้ฟินเลมาด้วยค่ะ โอ้ยเพื่อนๆดู ถ้าใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยยิ่งอร่อยเลยนะคะ วันนี้มี ขนม นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้จีนแล้วค่ะ เวลาที่เราห่อผักเนี่ย เราจะใส่หมูใส่ขนมจีนหรือว่าใส่กิมจิไปก็ได้ แค่ผักจิ้มกับ น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยแล้วค่ะ อ่ะโอ้ยเพื่อนๆดู ถ้าใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยยิ่งอร่อยเลยนะคะ จีนแล้วค่ะ เวลาที่เราห่อผักเนี่ย เราจะใส่หมูใส่ขนมจีนหรือว่าใส่กิมจิไปก็ได้ ผักจิ้มน้ำจิ้มก็ฟินมากเลยนะคะ ผักจิ้มน้ำจิ้มก็ฟินมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอากิมจิเข้าไปด้วยค่ะ จีนแล้วค่ะ เวลาที่เราห่อผักเนี่ย เราจะใส่หมูใส่ขนมจีนหรือว่าใส่กิมจิไปก็ได้ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บมากเลยค่ะ ใส่กิมจิเข้าไปด้วยโอ้ยคำใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย ใส่ขนมจีนไปนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอากิมจิเข้าไปด้วยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บมากเลยค่ะ ใส่กิมจิเข้าไปด้วยโอ้ยคำใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย ใส่ขนมจีนไปนิดนึงค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บมากเลยค่ะ ใส่กิมจิเข้าไปด้วยโอ้ยคำใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปห่อด้วยวันนี้
จิ้มแจ่วลงไปเลยค่ะ ฟินๆเลยนะคะเนี่ย
อือหือ